สวัสดีครับอยู่กับโจซูไบในช่วงของการรีวิวนะโมเดลใหม่จากทาง Honda กับ Honda Forza 750 นะครับเป็น Bigscooter ที่เราเนี่ยได้ไปรีวิวขับขี่ในทริปของกรุงเทพโคราชและจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งการขับขี่ในทริปนี้ก็คือเราได้ขับขี่ในทริปของถนนดำนะแล้วก็ขี่ใน track ของสนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับสำหรับ Forza 750 รุ่นนี้จะมีอะไรอัปเกรดมาเป็นพิเศษและ detail จะเป็นอย่างไรรวมไปถึง feeling การขับขี่ในทริปนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดมาชมกันครับ ครั้งนี้ต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยจับ Bigscooter มาก่อนซึ่งหมายถึงว่าเป็น Bigscooter ที่มีพละกำลังนี่คือตั้งแต่ 400 cc ขึ้นไปนะพวก CT 400 พวก Tmax560 นะรวมไปถึง Forza 750 รุ่นนี้นะครับต้องยอมรับว่ามันมี gen มาก่อนแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เข้าไทยและล่าสุดเมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเราก็ได้มานะทำการเปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Forza 750 Gen ปี 2025 ที่มีการอัปเดตในหลายๆจุดเพื่อรองรับการขับขี่สำหรับนักบิดนะสายซิ่งสายสกูตเตอร์แฟนๆสกูตเตอร์เนี่ยต้องชื่นชอบรุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยขี่ของผมสิ่งแรกที่มองเห็นในโมเดลรุ่นนี้ก็คือภาพลักษณ์ที่มันทำให้ผมนึกถึงโมเดลรุ่นหนึ่งด้วยการดีไซน์ด้านหน้านะมันจะเป็นตัว XXX อะไรนะถือว่าออกแบบมาได้คิดว่าสวยที่สุดใน Bigscooter เพราะอะไร คือ 1 ด้วยการออกแบบดีไซน์ fairing ต่างๆเส้นสายอะไรต่างๆเนี่ยก็คือรุ่นนี้ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตดูมีมิติอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะคมปากเปรียวโฉบเฉี่ยวนะและสิ่งที่ชอบที่สุดในการดีไซน์ของโมเดลรุ่นนี้นะครับเรื่องของดีไซน์ภายนอกนะด้านท้ายรุ่นนี้มันทำให้ผมนึกถึงโมเดลรถสปอร์ตที่เป็นในส่วนของรถพวก CBR Series Forza 750 รุ่นนี้เขาออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้นส่วนอื่นนะครับด้วยการดีไซน์ใหม่ก็คือตัวของหน้าตาที่มันออกแบบมาใหม่นะครับไฟคมขึ้นไฟดูโฉบเฉี่ยวขึ้นด้านหน้าเป็นไฟ LED นะออกแบบใหม่มาแล้วนั่นเองรวมไปถึงเส้นสาย fairing ต่างๆก็คือ มีการออกแบบเว้าด้านข้างลู่ลมอะไรเงี้ยให้มันช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ Forza 750 รุ่นนี้นอกจากนี้การออกแบบอื่นๆที่ติดตั้งมาให้ในเรื่องของ ระบบเทคโนโลยีรุ่นนี้ติดตัวของชิวไฟฟ้า ติดมาให้แล้ว ตัวเบาะก็เป็นเบาะ2ระดับเนาะตัวการดีไซน์ก็ถือว่าให้ความพรีเมียมนะสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ Bigscooter ต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะครับและนอกจากนี้นะครับผมจะเล่าต่อไปถึงท่านั่งขับขี่นะผมได้มาทดสอบแล้วนะครับ170 ก็สามารถคล่อมได้ง่ายๆและขับได้ง่ายด้วยเพราะว่าเบาะเนี่ยเขามีการเว้าส่วนของผู้ขับขี่ไม่ว่าคุณจะตูดใหญ่หรือว่าจะตูดเล็กนะคุณสามารถปรับระดับได้ด้านข้างนะสามารถปรับข้างหน้าข้างหลังแล้วจะมีพนักพิงเพื่อรองรับการขับขี่ใช้งานนั่นเองและอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ handlebar รุ่นนี้ออกแบบ handlebar ให้ดูมีความสปอร์ตเหมือนรถสปอร์ตเลย เขาเรียกว่าให้กลิ่นอายถึง รถสปอร์ตอะเอามาใส่การ handling แรงต่างแม่ง feel แม่งรถสปอร์ตเลยจริงๆแม่งดูแบบชอบมากที่สุดบวกกับนะตัวของ ground clearance ตัวของ body แรงต่างเนี่ยเหมือนรถมันจะดูหนักนะแต่พอเวลาขี่เนี่ยมันดูเบา ซึ่งส่วนนี้ถ้านั่งขับขี่ต้องบอกว่าใครที่ชอบความเป็น touring มันก็ให้ความเป็น touring ใครที่ชอบความเป็นสปอร์ตมันก็ให้ความเป็นสปอร์ตมาผสมผสานกันระหว่าง2สไตล์การขับขี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สามารถเข้าไปขี่ใน track day ขี่ไปซ้อมได้ handling ได้ผมพูดเลยว่าภาพออกมาสวยอย่างแน่นอนครับผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลือกซื้อรถน่ะนอกจากเงินนอกจากเครื่องยนต์แล้วอ่ะท่านั่งขับขี่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ในจุดนี้เพราะว่าเราต้องใช้งานมันทุกวันนะเราก็ต้องปรับตัวปรับอะไรเนี่ยให้เข้ากับตัวของรถผู้ขับขี่นั่นเอง ต่อด้วยนะครับในเรื่องของ feeling นะ ท่านั่งเนี่ย ที่เราขี่ไปเนี่ยจากกรุงเทพถึงโคราชเนี่ย200กว่ากิโลเมตรเนาะไม่ปวดหลังนะนั่งสบายนะอย่างที่บอกคือ handlebar มันไม่ได้ออกแบบสูงมันก็ไม่ได้ดูสบายเหมือนขี่ XADV XADV ยอมรับว่าสบายกว่าแน่นอนในการขับขี่แบบ touring เนาะรวมไปถึงตัวข้างด้านหน้าที่มันเบากว่าทำให้การ handling คล่องตัวกว่าสำหรับ XADV แต่ Forza 750 รุ่นนี้จะเน้นไปทางสปอร์ตมันจะหนักกว่าหน่อยแต่พอเวลาคุณรู้สึกว่าคุณอยากขี่แบบสปอร์ตสปอร์ตขี่แบบ ออกแนว racing ให้มันดูมันๆเนี่ยอันนี้มันจะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน นอกจากระบบ ชิวไฟฟ้าที่เขาติดมาให้แล้วนะครับรุ่นนี้ยังให้ระบบของ Cruise Control ก็ถือว่าเป็นระบบที่ติดตั้งมาพร้อมกับ XADV นั่นเองนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะ Forza 750 รุ่นนี้มีระบบ Cruise Control มาให้แล้วนั่นเองซึ่งถือว่าการทำงานของมันก็คือสามารถใช้งานตั้งแต่ 50 กิโลเมตรขึ้นไปไปจนถึง 160 กิโลเมตรสามารถปรับได้ทีละ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทางประกับฝั่งซ้ายอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวของไฮไลท์หลักเลยสำหรับ Forza 750 รุ่นนี้นะครับแน่นอนว่าใครที่ซื้อ Bigscooter มาใช้งานนะครับก็ต้องคาดหวังกับระบบนี้อยู่แล้วนั่นก็คือระบบ DCT หรือว่า Dual Clutch Transmission 6 Speed เขามีการอัปเกรดมาเป็นในเวอร์ชันของล่าสุดแล้วนะครับแล้วก็มีการอัปเดตในส่วนของระบบ ECU ที่มีการประมวลผลที่ค่อนข้างจะฉลาดมากยิ่งขึ้นนะสำหรับการใช้งานในเรื่องของการ change เกียร์ไม่ว่าจะเป็นระบบของออโต้เนาะ มีการไล่เกียร์หรือว่าเปลี่ยนเกียร์ได้เรียบเนียนนะครับรวมไปถึงระบบ manual ของระบบเกียร์ชุดนี้ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับสามารถไต่ shift up ปังปังปังขึ้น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 เวลาขี่ใน track นะปึ้งปึ้งผมคิดว่าเป็น quick shifter ด้วยซ้ำนะสำหรับ DCT รุ่นนี้ก็ถือว่ามีการอัปเกรดมาที่ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ขี่รถ DCT อยู่แล้วก็ลองมาลองขี่เจ้า Forza 750 รุ่นนี้ดู และคุณอาจจะรู้ว่าความแตกต่างของมันเนี่ยมันเริ่มเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับและนอกจากนี้ ระบบเกียร์ยังทำงานพ่วงพร้อมกับโหมดการขับขี่ รุ่นนี้ให้โหมดการขับขี่มาทั้งหมด 4 โหมดนะครับได้แก่ 1 Standard 2 Sport 3 Rain 4 User นะครับแล้วก็ User เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ทั้ง 2 สล็อตนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถ setting ของคุณนะปรับเซต ได้ 2 แบบ คุณจะขี่ถนน คุณก็เอา setting 1ไป คุณจะขี่ในสนาม คุณก็เอาอีก setting 1ไปนะครับสามารถขับขี่ได้อย่างเต็มที่ เราก็พ่วงมาต่อด้วยเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ของ Parallel Twin ที่มีขนาด 745 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังแรงม้ารู้สึกว่าจะประมาณ 57.8 หรือ 58 ไม่แน่ใจ แต่แรงบิดอ่ะ 69 นิวตันเมตรนะแล้วก็รอบก็มาประมาณที่ ประมาณ 6,750 หรือว่าประมาณ 7,000นะประมาณนี้ก็ถือว่ามีอัตราเร่งได้ที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานในเมืองอยู่แล้ว ไม่ห่วงสำหรับการขับขี่ในเมืองเลยนะสำหรับคันที่ซิ่งๆหน่อยก็ได้หมดนะครับรุ่นนี้ถามว่าแรงไหมแรงนะบนท้องถนนเอาไว้ตบนักซิ่งอนุบาลตามสี่แยกไฟแดงได้ที่แบบว่าเขาชอบมาเบิ้ลรถใส่คนชอบแบบอยากจะดันนะใครอยากดันก็มาเงี้ยโหตบหนีหายสบายอย่างแน่นอน ใครที่อยากจะไล่ step ก็ไปเล่นได้นะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าเดิมโรงงานเนี่ยรู้สึกว่า ในทริปที่เราไปทดสอบเนี่ยจะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาขี่นะได้ประมาณ 190 กว่า ถ้าจะไล่ step รุ่นนี้ก็อาจจะใช้ในส่วนของการ ทดโซ่สเตอร์เพราะว่ารุ่นนี้ขับด้วย chain drive หรือว่าโซ่นั่นเองนะครับ จะแตกต่างจากรุ่นอื่นที่ใช้สายพานเนาะ ก็ถือว่า สวิตช์ง่ายนะ จ่ายไม่แพง สำหรับ Forza 750 รุ่นนี้นะครับ ถามว่าใน feeling ของการขับขี่นะสำหรับรุ่นนี้ก็คือ จากการขับขี่ในเมืองเนี่ยคือผมใช้โหมด standard จากกรุงเทพเนี่ยไปโคราชเนี่ยผมใช้ก่อนเลยเพราะว่าหนึ่งเลยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเบื้องต้นเราก็เป็นมือใหม่ที่ใช้งานนะเราก็ใช้ออโต้ไปก่อน เพราะว่าเราอยากรู้สึกถึงระบบเกียร์ที่เป็นออโต้ ว่ามันจะทำงานอย่างไร ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างที่จะเรียบเนียนถึงแม้ว่าเราอยากได้รอบเยอะๆแต่ว่า รถมัน change เกียร์ให้เราไปก่อนแล้วนะครับรวมไปถึงการแบบว่า down เกียร์ลงเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้เรียบเนียนอย่างเช่นเดียวกันนะครับแค่เพียงเบรกรถมันก็ไต่เลยนะครับแล้วก็ความรู้สึกถึงการ down เกียร์ลงไม่ว่าจะเป็นตัวของออโต้หรือว่า manual อันนี้พูดถึง manual ด้วยคือรุ่นนี้มันไม่ค่อยรู้สึกถึงระบบ Engine Brake เท่าไหร่การขับขี่ของถนนดีเลยนะรถไม่หน่วง และอีกสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งก็คือการขับขี่ในสนามเนี่ยระบบเกียร์ตัวนี้มันก็ทำงานอย่างฉลาดเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ขี่ออก section ไป ก่อนโค้งมาผมขี่ตรงไปใช่ไหมแล้วก็ใช้โหมดออโต้นี่แหละนะพอเวลาถอนคันเร่งลงเนี่ยกดเบรกรถมัน down เกียร์ให้อัตโนมัติตึ้งตึ้งตึ้งแล้วความแบบว่าความพิเศษก็คือตัว ECU เนี่ยมันทำงานที่ประมวลผลโดยไม่ให้รถเนี่ยเกิดออกอาการไม่ว่าคุณจะ change เกียร์ลงในโหมด manual หรือออโต้คือรถมันจะไม่ออกการรอบมันจะฉลาดถามว่าดีไหมดีแต่สายดิบอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็ถือว่าอันนี้ตอบโจทย์มือใหม่เช่นเดียวกันอ่ะเมื่อกี้เล่าในส่วนของระบบออโต้ใช้งานไปแล้วระบบของ manual ที่ขับขี่ไปก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสปอร์ตและความแตกต่างในหมวดของ Standard กับสปอร์ตก็คือ Standard เนี่ยรอบเครื่องยนต์จะค่อนข้างที่จะมีความนุ่มนวล smooth คุณจะเล่นเกียร์ manual หรือออโต้ก็ได้นะครับ manual ก็ถือว่าทำงานได้อย่างชาญฉลาดเช่นเดียวกันโหมดสปอร์ตก็ถือว่ามีรอบเพิ่มขึ้นมาให้รู้สึกได้ประมาณ1,000 รอบหมายความว่ารอบฟาดเร็วขึ้นฟาดเร็วขึ้นรอบเพิ่มขึ้นนะขี่สนุกเพิ่มขึ้น และเร่งได้ดังใจมากขึ้น รวมไปถึงตัวโหมด rain โหมด rain ก็ได้ใช้งานไปในส่วนของการขับขี่ใกล้ๆถึงเขาใหญ่แล้วแหละมันมีฝนตกตลอดทางเลยก็ใช้โหมด rain นั่นก็คือเครื่องยนต์ตัดการทำงานนะต่อเมื่อล้อหน้าล้อหลังหมุนไม่เท่ากันมันก็ เขาเรียกว่าประมวลผลให้นะแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์เนี่ยจับให้ใหม่เลยนะรวมไปถึงระบบ traction ระบบอะไรต่างๆระบบ ABS นะมันก็เริ่มเพิ่มระดับการทำงานมากยิ่งขึ้นนะรู้สึกว่ารุ่นนี้จะสามารถปรับได้3ระดับรองรับการใช้งานได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับและ 4 โหมด User โหมด User ก็คือโหมดที่กล่าวไปข้างต้นแล้วครับเซตตามของเราเองเลยเต็มที่เลยมีให้2 User เนาะก็สามารถปรับได้ตัวของ Power Mode Engine Brake นะตัวของ Traction Control ก็ไปปรับเอานะครับปรับได้3ระดับก็ตามสบายเลยครับสำหรับรุ่นนี้ สำหรับช่วงล่างนะ Forza 750 เป็นยังไง ต้องบอกว่า โช้คเนี่ยให้มาเหมือนกับ XADV ง่ายๆเลย โชวะ SFF BP แกน 11 นะครับเหมือนกันเลย แต่ระยะยุบจะให้มาน้อยกว่าตัวของ XADV ช่วงล่างเนี่ยมันจะบอกถึง character ของรถ2คันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะใช้บล็อกที่มันดูคล้ายๆกัน character ต่างกัน XADV ขี่ง่ายขี่สนุกสายลุยขึ้นเขาขี่ลุยป่า XADV จัดไปเลยนะครับแต่ว่าถ้า Forza 750 น่ะด้วยความหนืดโช้คการ handling ที่ผมบอกไปในเรื่องของ handlebar ด้านท้ายการดีไซน์ต่างๆที่มันดูเป็นสปอร์ตแล้วรวมของระบบช่วงล่างรุ่นนี้ก็คือแม่งสปอร์ตเลยจริงๆคุณไปขี่สนามคุณไม่ต้องเซตเลยนะเซตแค่ลมยางเดียวคุณขี่ได้เลย170 190จะขี่200โช้คแม่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโช้คอ่ะมันไม่ค่อยแบบว่ามันไม่รู้สึกถึงการออกการมากเท่าไหร่แต่ว่าการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยหลังจากที่ผมสัมภาษณ์กับทีมงานของ Honda ไปนะว่าเต็ม10ให้อะไรผมให้9หักคะแนนเดียวหักนี้แล้วแหละเพราะว่าเรื่องโช้คคือมันแล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมชอบนะ ขี่ใน track โคตรดีเลยแต่ว่าขี่ถนนมันจะสะเทือนนะมันจะเด้งหน่อยเวลาแบบซับหลุมซับคอสะพานเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะขึ้นมือหน่อยแต่ว่าถามว่าหนักขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ขี่ดีนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบว่าแฟนๆสายซิ่งผมว่าต้องชอบสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นมือใหม่อยากขี่แต่ไม่อยากได้ช่วงล่างแบบนี้นะก็เซตได้ครับไม่ยากให้ช่างเขาปรับให้สบายๆเลยเพิ่มระยะยุบหน่อยให้ความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้นเองนะครับง่ายๆเรื่องนี้ล้อหน้า 17 ล้อหลัง 15 นิ้วยางเป็นไซส์ 120/70 ยางหลังเป็นไซส์ 160/60 รุ่นนี้ให้ยาง 2 รุ่นเนาะ2 รุ่นคู่แข่งเลยอันนี้ผมพูดในคลิปเลยคือ 1 Pirelli Rosso Scooter ยางสายฟ้านะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวของ Battlax T31 หลังจาก feeling ที่การขับขี่เนี่ยคือนอกจากตัวผมเองที่ขี่รถของ gen ที่รุ่นที่ใช้ยาง Pirelli ถือว่าการเข้าโค้งการเข้าแล้วถือว่าค่อนข้างที่จะคมนะครับรวมไปถึง feedback ต่างๆจากสื่อท่านอื่นๆนะก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยยาง Pirelli แม่ง เจ๋งกว่า แต่ถามว่าขี่ Battlax ได้ไหมขี่ได้นะครับแล้วแต่คนชอบเนาะ ก็ลองไปกันดู สรุปนะครับสำหรับ Forza 750 ที่ผมได้ไปสัมผัสกับ feeling ในการขี่ก็คือนะครับโดยรวมก็ถือว่าการขับขี่บนท้องถนนอะผมมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันสนุกมันอะไรต่างๆได้แต่การขับขี่ใน track เนี่ยคือมันเป็นรถที่ performance สูงถ้าคุณปรับให้มัน performance หนักๆเนี่ยมันพร้อมที่จะตอบสนองคุณอย่างแน่นอนยิ่งเอาไปขี่ใน track คือมันมีสมรรถนะเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสามารถตอบโจทย์คุณเป็นรถ track day เลยก็ว่าได้ถ้าคุณให้นิยามมันเป็นอย่างนั้นนะครับสามารถไปปรับให้มันเป็นราชา Bigscooter ที่เอาไปขี่กับรถสายพานนะคุณจะเอาไปขิงอีกค่ายนึงหรือมันจะไปขิงตบเด็กนะตบ350นะ
Yeah, boy.
พูดเลยว่าคุณได้คันนี้มันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกว่าต้องเสียแล้วนะคุณคือ the best ของ Bigscooter บริบทเหล่านี้คือความเป็นราชา Bigscooter อันนี้ผมพูดไปก็จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ไปดูผมเนี่ยได้ทดสอบการขับขี่บนท้องถนนรวมไปถึงสนามแข่งเนี่ยก็เราไปดูกันได้นะครับสำหรับเห็นแล้วเอ้ยอยากขี่ว่ะก็ลองไปทดลองขับขี่ได้ที่ Honda Bigbike นะครับหรือว่า Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศเลยสำหรับคลิปนี้นะครับโจ้ซูไบก็ฝากนะครับ Honda Forza 750 รุ่นนี้ที่เราได้ไปรีวิวนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับไปขี่กันได้นะครับขี่สนุกมือใหม่ก็ขี่ได้มือเก่าก็ขี่สนุกขี่มันเพราะรถมันสปอร์ตสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ